สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ReachInnerSelf Program ค่ะ เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ในการที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าติดตามครูอ้อเป็นประจำค่ะ ขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามเลยนะคะ วันนี้ครูอ้อนำข้อมูลมาจาก The Minds Journal มาแปลแล้วก็เรียบเรียงนะคะ ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้อยากให้วาดรูปกันค่ะ ก็วาดแค่ วงกลม บนสามเหลี่ยมค่ะ โจทย์มีแค่นี้เองค่ะ วาดวงกลมบนสามเหลี่ยม อาจจะทับไปในบนสามเหลี่ยมเลย หรือบนยอด หรือจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ลีลาของท่านเลยนะคะ โจทย์แค่ว่าวาดวงกลมบนสามเหลี่ยมค่ะ แต่ถ้านึกไม่ออกนะคะ ก็อาจจะลองเลือกว่า เอ๊ะ ถ้าเราวาด เราน่าจะวาดแบบไหนนะ แบบที่1 แบบที่2 แบบที่3 หรือแบบที่4 นะคะ จะเลือกวาดแบบไหนดี ก็ลองเลือกดูนะคะ ทีนี้ท่านใดที่ชอบไทยๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็ครูอ้อก็จะมีเพจเรียกว่า ReachInnerSelf นะคะ ให้ทุกท่านได้ติดตามกัน ไปติดตามในเพจเรียกว่าทาง Facebook ก็ได้นะคะ หรือทาง YouTube ตรงนี้ก็ได้ค่ะ กดติดตามไว้ค่ะ กดตรงกระดิ่งนะคะ ถ้าอยากจะให้เพื่อนลองทำดูก็แชร์ไปให้เพื่อนทำได้เลยค่ะ ก็สนุกสนุกนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงบอกให้ครูอ้อทราบนิดนึงค่ะ ครูอ้อจะได้เก็บไว้เป็นข้อมูลนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เอาล่ะ จะเฉลยละนะคะ เดี๋ยวจะเฉลยแล้วนะคะว่า จะเลือกหมายเลข 1 นะคะ 2 หรือว่า 3 หรือ 4 นะคะ จะวาดแบบไหนนะคะ สำหรับท่านที่ เลือกที่จะวาดวงกลมบนสามเหลี่ยม แบบหมายเลข1 อันนี้ก็วาดทับไปเลยนะ วงกลมบนสามเหลี่ยมเลยนะ วาดทับไปเลยนะคะ มันจะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนใจดีค่ะนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจที่อบอุ่น เป็นคนที่ ดูแล เป็นคนที่เลี้ยงดูผู้อื่น เรียกว่าเกิดมาเป็นผู้ให้นะ ว่างั้นเถอะนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น พร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ คุณเป็นคนที่ มีมิตรไมตรีสูงค่ะ สามารถที่จะยิ้มให้กับคนแปลกหน้าได้อย่างสบายๆนะคะ ครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆของคุณรักคุณ แล้วก็ให้ความสำคัญกับคุณมาก โอ้โห ดีประมาณนี้ ประเสริฐ เรียกว่าประเสริฐ อันนี้ดีมากนะคะ ทีนี้เนื่องจากคุณเป็นคนที่วาดวงกลมไว้ตรงกลางเลย มันจะสะท้อน มันจะบอก มันจะหมายถึงว่าคุณถูกล้อมรอบด้วยผู้คนค่ะ นะคะ คุณเป็นคนที่ชอบสังคมมากนะคะ แล้วก็แต่ในขณะเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะชอบสังคมนะคะ แต่คุณก็ยังสามารถที่จะรักษาชีวิตส่วนตัวได้ดี คือไม่มีใครเอามาเอาชีวิตส่วนตัวคุณไปได้นะคะ คุณมีกลุ่มคนที่สนิท ใกล้ชิดนะคะ เอาไว้แบ่งปันเรื่องราวในชีวิตของคุณ คุณก็ไม่ได้แบ่งปันเรื่องราวให้ทุกคนนะ แต่ว่าก็ทำเฉพาะคนสนิทสนิทนะคะอันนี้ก็จะเป็นความหมายของท่านที่เลือกนะคะ เลือกว่าจะวาดรูป วงกลมบนสามเหลี่ยมแบบภาพหมายเลข1นะคะ ต่อไปค่ะสำหรับท่านที่เลือกที่จะวาดวงกลม บนสามเหลี่ยมแต่ไปวาดบนยอดเลย <laughs> อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็จะสะท้อนถึงความเป็นคน สงบ ครูอ้อน่ะวาดแบบนี้นะครูอ้อวาดแบบหมายเลข2นะคะ ก็จะสะท้อนถึงความเป็นคนที่สงบมีความมั่นใจในตัวเองนะคะการวาดแบบนี้มันบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีสติกับโลกรอบๆตัวของคุณค่ะ คุณไม่ได้แยกตัวออกจากคนรอบข้าง แต่คุณก็ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับพวกเขา <laughs> เนื่องจากเป็นคนชอบสงบนั่นเอง ก็ไม่ค่อยดูจึงเหมือนไม่ค่อยยุ่งกับใคร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจ เมื่อทำงานหรือทำสิ่งใดก็จะจดจ่อกับงานของตัวเองนะคะคุณจะได้รับคำชมจากคนจำนวนมากว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันน่าสนใจมันดีนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่จำเป็นต้องไปตามสังคม หรือว่าจะต้องไปผูกพันกับคน มากมาย แต่ว่าคนก็อยากจะมาเขาเรียกว่าอยาก จะติดตามคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เข้าใจว่าอะไรคือสิ่งเร่งด่วนในชีวิต คือเรียงลำดับความสำคัญ จัดลำดับความสำคัญในชีวิตได้อะค่ะนะคะ มีคนจำนวนมากติดตามคุณค่ะนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าไปยุ่งวุ่นวายกับใครเท่าไหร่ก็ตามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบสำหรับท่านที่วาด วงกลมบนสามเหลี่ยมแล้ววาดไว้บนยอดเลยนะคะ วาดแบบหมายเลข2ค่ะ ต่อไปค่ะ เฉลยสำหรับท่านที่ เลือก ภาพที่3นะคะ ก็วาด วงกลมบนสามเหลี่ยมแต่แบบบนแบบ วงกลมนี้ใหญ่นะวงกลมนี้ใหญ่ไปเลยนะคะ ก็สะท้อนถึงความเป็นคนที่ ชอบปกป้องคนอื่น คือเกิดมาเพื่อปกป้องเป็นฮีโร่นะคะ ซึ่งไม่ว่าจะรู้จักคุณนานหรือไม่นานก็ตาม คุณปกป้องได้แม้กระทั่งคนแปลกหน้า คุณจะเข้าไปช่วยเหลือพวกเขาแบบที่ไม่คิดอะไรเลย นะคะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่า คนจะเข้าหาคุณก็เพื่อจะมาขอความช่วยเหลือ อยากให้คุณปกป้อง อยากจะขอคำแนะนำนะคะ และถ้าเขารู้สึกว่าเขาต้องการใครสักคนหนึ่ง ที่อยากจะพูดคุยเนี่ย เขาก็จะเลือกคุณนะคะ เพราะว่าคุณจะสามารถจะปกป้องเขาได้ จะช่วยเหลือเขาได้นะคะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความภักดีเป็นเลิศนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่า ฉลาด ฉลาดแบบหาตัวจับยาก เป็นคนมีปัญญาดีกว่าผู้อื่นนะคะคือเกิดมาเพื่อปกป้องคนเรียกว่าแข็งแรงกว่าคนอื่นนะคะปกป้องคนมันต้องทั้งใจและกายนะคะนี่ก็เรียกว่าเป็นคนสุดยอดทีเดียวค่ะอันนี้ก็เป็นคำเฉลยสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข3นะคะ ต่อไปค่ะสำหรับท่านที่เลือก วงกลมวาดวงกลมบนสามเหลี่ยมแต่ว่ามันก็ไม่ได้วาดวงเต็มวงเป็นคนที่เลือกที่จะวาดวงกลมไม่เต็มวงนะคะแล้วอยู่บนสามเหลี่ยมเลยนะคะ จะสะท้อนว่าโอ้อันนี้น่ารักนะ อ่านแล้วแบบดีมากเลยคุณเป็นคนที่ร่าเริงอย่างมากนะคะแล้วก็ชอบสนับสนุนคนอื่น สังคมต้องการคนแบบนี้ค่ะต้องการคนที่สนับสนุนกันแต่สังเกตไหมล่ะบางทีเพื่อนๆเราก็น้อยคนที่จะสนับสนุนเราต้องเป็นคนอื่นมาสนับสนุนไหมนะคะอ่ะเป็นคนที่ชอบสนับสนุนคนอื่นเรียกว่าเกิดมาเพื่อเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะซึ่งเป็นเชียร์ลีดเดอร์แบบสุดยอดมากๆค่ะนะคะคุณเป็นคนที่ให้กำลังใจผู้อื่น ให้กำลังใจสนับสนุนสิ่งต่างๆที่พวกเขาทำค่ะนะคะ คุณเป็นคนที่จะรู้สึกมีความสุขถ้าคนประสบความสำเร็จ โหสุดยอดไหมครูอ้อเกือบเป็นอันนี้นะครูอ้อดันไปเลือกหมายเลข2นะอ่ะแล้วก็ คำว่าอิจฉาเนี่ยคุณไม่รู้จัก <laughs> นะคือเป็นคนที่จิตดีอ่ะมีแต่คน อยากเขาเรียกว่าอยากจะสนับสนุนคนอยากจะให้คนมากกว่าเพราะฉะนั้นจะไม่อิจฉาคนนะคะคุณเป็นคนที่บวกมากๆแล้วเป็นคนที่สามารถทำให้สถานการณ์ที่คลุมเครือมันกระจ่างชัดเจนขึ้นนี่เป็นความสามารถพิเศษนะคะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าเสริมสร้างความมั่นใจให้กับผู้อื่นได้ดีทีเดียวนะคะ และคนที่เขารู้จักคุณเขาจะทราบว่าคุณเป็นคนแบบนี้ น่ารักจังสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข4นะคะเอาละค่ะพอจะตรงบ้างไหมคะขอบคุณข้อมูลจาก The Mind Journal ค่ะ สำหรับท่านใดที่ติดตามครูอ้อนะคะ ก็ช่วยกดติดตามให้ครูอ้อนิดนึงนะคะแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนได้ถ้าเราอยากจะ รู้ว่าอยากให้เพื่อนรู้ตัวบางอย่างอะไรเงี้ยก็แชร์ไปได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกการกด subscribe ค่ะขอบคุณค่ะ